ถือดีบ่ล่ะครับ
ครับวันนี้ได้ปลาเนี่ยสามตัวไปขายแล้ว
เอาไปขายแล้ว เอายก สวายครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมชาวบ้านเข้าหาปลานะครับ หลังจากที่เขื่อนลำปาวปริมาณน้ำเกินพิกัดนะครับมากกว่า 100% ทางเขื่อนก็ได้เร่งระบายน้ำออก ทำให้ปริมาณน้ำที่มหาศาลนี่ไหลลงสู่ลำน้ำปาวนะครับ ผลตามมาก็คือพวกฝูงปลาอะไรก็จะขึ้นมาทวนน้ำมานะครับ ชาวบ้านก็เลยได้โอกาสในการหาปลา น้ำที่ระบายลงมาจากตัวเขื่อนก็จะกลายไปเป็นแม่น้ำปาวนะครับ ชาวบ้านก็จะมาหาปลาอยู่ด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ อาจจะใช้ เบ็ดกระชาก หรือว่ายกยอ มุมนี้ก็จะเห็นคุณลุงท่านหนึ่งนะครับ ตึกสะดุ้งหรือว่ายกยออยู่ เดี๋ยวผมจะพาลงไปดูครับว่าคุณลุงเขาได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ
เขาระบายออกเนาะ
นักตกปลาท่านนี้ก็หาปลาด้วยวิธีการใช้เบ็ดกระชากนะครับ โดยใช้ตะขอนี้ผูกกับสายเบ็ดเหวี่ยงลงไปในน้ำแล้วก็กระชากเพื่อให้เกี่ยวกับตัวปลาขึ้นมานะครับ ก็ได้ปลาสวายมา1ตัว
สวายครับ ผมถ่ายคลิปได้บ่เนาะ ถ่ายคลิปตอนดึงปลาได้บ่
ได้
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ น่าจักมือแล้วครับนี่พ่อเอาตามาเมื่อนี้
ครับพี่เจ้ากับมาอยู่แต่ว่า ใหญ่กับพัก
ไม่กับพัก
สามมือมาที่หนึ่งนะ
ถือดีบ่ล่ะครับ
ครับวันนี้ได้ปลาเนี่ยสามตัวไปขายแล้ว
เอาไปขายแล้ว
ปลาเนี่ยว่าเขา
น้ำขึ้นในจักมือแล้วเนาะครับนี่
น้ำรถที่เขารถน้ำ
เอาบ่ครับ
พี่ น้ำ
อยู่เพีย
แม่น เขารถได้สองสามมือแล้ว
อ๋อครับ แต่เขาว่าน้ำปีนี้มันหลายกว่าสุปีว่าแม่นบ่ เอายก สวด
ครับ
มิดจีดี
ไม่ค่อยใส่เงี้ย
ครับ
เจ้าโน้นไปแล้วเจ้า
อันนี้น้ำเลิกบ่ครับนี่
ฮะ
น้ำเลิกบ่ครับนี่
โอ้เลิกตัว เลิกน้ำแห้งจ้ะ
พามาชมบรรยากาศ ทางระบายน้ำเขื่อนลำปาวครับ ปีนี้น้ำเยอะกว่าทุกปี พ่อแกก็มาหาปลาครับตึกสะดุ้ง วันนี้น้ำลด ฝนตกเกือบเดือนแล้วมั้งนี่
พวกเขาเปิดในงานเนี่ย ได้9 ตัว 10 ตัว
ปลายังครับ
ปลาใหญ่เนี่ย
ปลาอีหยัง
ปลาถวายปลาบึก
อ๋อสวายปลาบึก
ได้10 ตัว นี่ก็บอกนี่
รุ่นใหญ่เลยติ
เขาจะมาไทย เทียบไปคนบางว่าเอ้ยตากันจน
มากันบึ้มๆเลยเนาะ
แอบจุ่มมาแบบ ว่าใครถูกครับ
บ่ค่อยถึงแล้ว ปลามันเศร้าตื่นแล้วมั้งเนาะ
เขาลดน้ำเขาป้อนน้ำ เขาเปิดน้ำแห้งป่าจะพัดมาเลย
อ้าวยก มึงสิได้บ่บัด ให้ดูปลาสักตัว
ครับโอ้
มิดชีดี
เขา ต้องฟังให้ ที่โลก
ไอ้เป็ดไอ้กระตุกนี่บ่ครับ
เนี่ย
ปลาสวายนี่บ่
ปลาบึก
ปลาบึก
ครับ เจ้าไปขาย ตัวเดียวนะ1,500
ครับ
วาง ตัวเดียว1,500
Wow.
คือยังเห็นคนไปถึงหน้าสันเขื่อนไอ้ทางออกนะมันได้อยู่บ่ครับ เขาบ่ว่าบ่
หน้าเขื่อนบ่
แม่น
ได้คือกัน
เพิ่นบ่ว่าเนาะ
บ่ว่า บ่ว่า
ฝนก็หึมๆอยู่เด้อ เป็นแต่เมื่อยเนาะเบ็ดกระตุกนี่
ปวดแขนอยู่
เสื้อสิได้เนาะ หาห่อยกมา
โอ้ย แค่สิได้
สวด
นี่นะ มาเข้าของหน่อยยาวๆ
<laughs> ฝั่งโน้นได้ตัวหนึ่งครับ กล้องซูมไม่ถึง คือบ่อ่อนรุ่นใหญ่ๆคือเอ
โอ้ยนี่ยกบ่ขึ้น แต่ต้องเป็นหนัก นี่หลายก็ยกบ่ขึ้น อันน้ำบ่ไหลแม่นอยู่อันน้ำไหลอยู่ยกบ่ขึ้น
ครับ
เพราะน้ำแห้ง ต้องใส่สะดุ้งกัน อย่างนั้นเขาเจ้า
ใส่มอเตอร์ปั่นบ่
เออ
ใส่มือ สวด โอ้ย ปลาหำของหน่อย ปลากดเข้าดีป่ะครับ
ปลากดก็เข้าอยู่ เจ้าได้อยู่
เอาได้ สวด อ๋อ ได้อยู่ ขาวน้อย ปลาหยังก็พ่อนี่ ปลาอีแป้ง
ปลาอีแป้ง ปลาเสือเอ้ย
อ้าว วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เรามาดูวิถีชาวบ้านหาปลาครับ
ปลานี่สิ ใช่ว่า